ห้ามพูดในไมโครโฟนอยากได้อะไรก็ได้ที่ชอบ
เสื้อเสื้อฮะเฮ้ห้ามพูดเหรอ
นั่นแหละห้ามพูดนั่นแหละไม่เป็นไร
เอาจริงเหรอ
ห้ามพูดในไมโครโฟนอยากได้อะไรก็ได้ที่ชอบ ชื่ออะไร อายุเท่าไหร่ มีแฟนหรือยัง โอเคโอเคตอนนี้700จะได้อะไรครับพี่
จะได้ Nike Store
โอเคโอเคอย่าไปนะที่แต่ว่าตัวนี้ก็อยู่อย่าบอก อันนี้นะอยู่บอกว่าเอาเสื้อที่มาร์ตินตามสยามเอลิเฟนโคลติงนะครับโอเคไหม
โอเค
โอเคไหมแล้วก็ไป Nike Store ได้นะแต่ว่าอยู่บอกเอาเสื้อมาร์ตินอยากได้อะไรครับพี่
จะได้เสื้อ ของมาร์ติน
เสื้อของมาร์ตินบอกสิบอกดิ
นะครับ
บอกไอ้ได้เสื้อของมาร์ตินบราโวตาม
จะได้เสื้อของมาร์ตินบราโวไทม์
โอเคครับครับครับโอ้ขอบคุณครับ
ครับ
อย่าปั๊บแน่น เสื้อมีฉันด้วยนะ โอเคนะอยู่ acting happy นะ happy happy โอเคไหม
Happy
happy มาก
Happy
แค่นี้เสื้อมาร์ติน
ครับ
โอเคไหมชอบไหม ชอบมากใช่ไหมโอ้ acting สิ acting happy
Happy Happy
โอเคนะขอบคุณครับครับขอบคุณครับสุดยอดครับขอบคุณมากช่วยโปรโมท
ครับ เดี๋ยว เสื้อไนกี้ได้ไง
ไม่เป็นไรไปพรุ่งนี้ก็ได้ไปพรุ่งนี้ก็ได้